แผ่นเทียบสี ซึ่งถูกพัฒนาโดยสถาบันวิจัยข้าวนานาชาติที่ประเทศฟิลิปปินส์เพื่อแก้ไขและลดปัญหาการใช้ปุ๋ยที่ไม่มีประสิทธิภาพ โดยเทียบสีกับใบของต้นข้าวว่าต้องการธาตุไนโตรเจนเท่าใดจึงจะเหมาะสม โดยแผ่นเทียบสีนี้สามารถช่วยให้ชาวนาประหยัดการใส่ปุ๋ยได้ถึงร้อยละเจ็ดสิบต่อไร่ และขณะนี้ในประเทศไทยมีแผ่นเทียบสีนี้ประมาณ สามหมื่น อัน ซึ่งไม่เพียงพอต่อความต้องการของชาวนา
เรื่องของ เอ่อ การใช้ปุ๋ยไนโตรเจน ที่จะต้องแบ่งใส่หลาย ๆ ครั้ง เพราะว่าปุ๋ยไนโตรเจนเนี่ยสูญเสียง่ายนะคะ อันนี้เวลาใส่เนี่ย ปริมาณที่ใส่เนี่ยมักจะเผื่อกันเยอะ ๆ มันก็ต้นทุนก็สูง ใช่ไหมคะ สองก็คือว่า เอ่อ เป็นแนวคิดที่จะให้มีเครื่องมือง่าย ๆ นะ นอกจากจะใช้สายตาแล้ว ซึ่งแต่ละคนเนี่ยมาตรฐานไม่เหมือนกัน ถ้ามีแผ่นเทียบสีขึ้นมาเนี่ย เทียบแล้วบอกได้เลยว่าถ้าถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเขาขาดละ นะ เราก็ทำคู่มือให้ว่าจะต้องใส่ ปริมาณเท่านี้นะ แล้วจะใส่เมื่อไหร่ อันนี้ก็คือเป็นแนวทางที่เราทำขึ้นมา
กรมการข้าวจึงร่วมมือกับ เน็กเทค พัฒนาแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่าใบข้าว เอ็น เค หรือเครื่องประมาณความต้องการธาตุไนโตรเจนโพแทสเซียมของต้นข้าวในนา โดยชาวนาสามารถใช้สมาร์ทโฟนที่ทำงานบนระบบปฏิบัติการ Android ในการตรวจวัดได้ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้สามารถประเมินการขาดธาตุไนโตรเจนของต้นข้าวในนาได้ ว่าขาดมากน้อยแค่ไหน พร้อมกับแสดงปริมาณปุ๋ยไนโตรเจนที่เหมาะสม ที่จะทำให้ต้นข้าวแต่ละช่วงของการเจริญเติบโต เพื่อเป็นการลดต้นทุนการเพาะปลูก รวมทั้งเป็นการกระจายความรู้ให้กับเกษตรกรในวงกว้าง
ตอนแรกเองเนี่ยเราก็เข้าไปใน Google Play ก่อนเพื่อทำการดาวน์โหลดนะครับ ซึ่ง Google Play เนี่ยก็เป็นตลาดโปรแกรมออนไลน์ของมือถือสมาร์ทโฟนจากพวกระบบปฏิบัติการ Android นะครับ หลังจากนั้นเราก็ค้นหาคำว่าใบข้าว เอ็น เค นะครับ ซึ่งก็จะปรากฏแอปพลิเคชันของเรามา แล้วเราก็เลือกที่ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งนะครับภายหลังจากนั้นเองเนี่ยเราก็ใช้งานใบข้าวโปรแกรมใบข้าว เอ็น เค ของเราได้แล้วนะครับ เพียงแค่เราคลิกที่แอปพลิเคชันของเราโปรแกรมก็เริ่มเข้าสู่การใช้งานนะครับ โดยอันดับแรกเนี่ยเราพยายามจะให้เห็นคู่มือการใช้งานก่อน เพราะบางท่านอาจจะไม่ทราบว่าเอ๊ะใช้งานยังไงนะครับ แล้วก็ไม่ไม่รู้ว่าจะไปหาดูได้ที่ไหน จริงๆแล้วเรามีซ่อนอยู่ แต่ว่าอาจจะไม่ไม่ไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับ ก็มีคู่มือมาก่อน แล้วก็พออ่านคู่มือเสร็จปุ๊บ ก็เริ่มทำตามคู่มือ อย่างแรกคือการตัดกระดาษออกมาก่อนนะครับ ตามขนาดที่เรากำหนดไว้นะครับ ด้วยความกว้างที่ แปด เซนติเมตร ยาวที่ สิบห้า เซนติเมตรนะครับ แล้วก็พับครึ่งนะครับ ซึ่งกระดาษตัวนี้จะเป็นส่วนที่ใช้รองใบข้าวนะครับ รองรับใบข้าว แล้วก็ทำการพอเราไปที่ท้องนานะครับ เราก็เลือกใบข้าวขึ้นมาสักหนึ่งใบนะครับ ซึ่งเป็นใบที่อยู่ลำดับที่สาม รองจากยอดของลำต้นนะครับ ซึ่งเป็นใบที่แผ่เต็มที่แล้วนะครับ พอเราเลือกมาแล้วก็เอาใบข้าวเนี่ยวางพาดบนกระดาษสีขาวนะครับ พอวางพาดเสร็จแล้วเราก็ใช้โปรแกรมใบข้าวของเราส่องไปที่ใบข้าวนะครับ ทีนี้ในส่วนของโปรแกรมเนี่ยเราจะมีกรอบสีเขียวกำหนดไว้อยู่นะครับ ซึ่งกรอบสีเขียวตัวนี้มันเป็นตัวกำหนดตำแหน่งของใบข้าว ก็คือว่าให้ใบข้าวอยู่ตรงกลางของกรอบสีเขียวนะครับ ซึ่งอันนี้เราระบุไว้หมดแล้วอยู่ในคู่มือนะครับ หลังจากนั้นเราเองก็สัมผัสที่ใบข้าวนะครับ โปรแกรมก็จะเริ่มถ่ายรูปแล้วก็ประมวลผลออกมา ว่าใบข้าวที่เราสนใจอยู่นั้น หรือว่าทำการวัดอยู่นั้นเนี่ยมีระดับความเข้มสีอยู่ที่ระดับที่เท่าไหร่ พอ สอง สาม หรือ สี่ หรือ ห้า นะครับ ทีนี้พอหลังจากนั้นเองก็ประมวลบอกว่า เอ๊ะ ในระดับนี้สีระดับนี้ต้องใส่ปุ๋ยเท่าไหร่นะครับ เช่น แปด กิโลกรัมต่อไร่
สำหรับแอปพลิเคชันนี้ได้มีการทดสอบกับศูนย์วิจัยข้าวของกรมการข้าวแล้วพบว่าความถูกต้องในการประเมินการขาดธาตุไนโตรเจนทำได้ถูกต้องทั้งหมด ส่วนการวัดความถูกต้องในการประเมินขาดธาตุโพแทสเซียมถูกต้องร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสอง ซึ่งทางทีมวิจัย เน็กเทค จะทำการวิจัยและพัฒนาต่อไป และขณะนี้พบว่ามีผู้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันดังกล่าวไปแล้วกว่า สองร้อยสามสิบเอ็ด ครั้ง ซึ่งร้อยละ แปดสิบหกจุดหนึ่งห้า เป็นชาวไทย วิภาปิ่นแก้ว Voice ที วี รายงาน